สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เกิดอะไรขึ้นยกเลิกไฟต์ตะวันฉาย vs โจณัฐวุฒิภาค 3 ป้องกันแชมป์โลกมวยไทย 9 พฤศจิกายนนี้ ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ยกเลิกไฟต์ตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิม ดวลโจณัฐวุฒิในศึก ONE 169 ที่สหรัฐอเมริกา วันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2567 ONE แชมเปี้ยนชิพประกาศข่าวใหญ่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสถานที่แข่งขันศึก ONE 169 จากเมืองแอตแลนตาสหรัฐอเมริกา สู่กรุงเทพมหานคร ณ เวทีมวยลุมพินี วันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ เดิมที ONE วางแผนที่จะกลับไปจัดการแข่งขันที่อเมริกาเป็นครั้งที่ 3 ในศึก ONE 169 สังเวียนสเตทฟาร์มอารีนาเมืองแอตแลนตาในวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน แต่ด้วยเหตุผลเรื่องข้อผูกพันที่มีต่อพันธมิตรในประเทศไทย ล่าสุดจึงได้มีการประกาศเปลี่ยนแปลงสนามแข่งขันมาจัดที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรา สำหรับแฟนๆที่ซื้อบัตรเข้าชม ONE 169 ไปแล้วจะได้รับเงินคืนเต็มจำนวนผ่านทาง Ticketmaster นอกจากนี้ยังสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์เข้าชมการแข่งขัน ONE ประจำปี 2568 ในอเมริกาในราคาพิเศษอีกด้วย รายงานระบุว่าตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมที่ตามเดิมมีโปรแกรมชกป้องกันแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทกับโจณัฐวุฒิมีอันต้องยกเลิกไป ซึ่งในหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ ONE ก็ได้ลบโปรแกรมคู่ดังกล่าวออกไปแล้ว คาดว่าเจ้าของฉายาซ้ายดารายังมีอาการบาดเจ็บบริเวณตา แถมโจผู้ท้าชิงก็เพิ่งแพ้น็อกให้กับซุปเปอร์บอลมา ยังอยู่ในช่วงการฟื้นฟูร่างกาย แต่ศึก ONE 169 ณ เวทีมวยลุมพินี รถถังจิตเมืองนนท์แชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวทจะขึ้นป้องกันแชมป์โลกกับจาคอบสมิธตามเดิม จากสหราชอาณาจักรซึ่งเป็นคู่ปรับเก่า ก็ถือว่ายังมีคู่เด็ดให้เราได้ชมกันนะครับ รวมเป็นกำลังใจให้กับรถถังจิตเมืองนนท์ให้ชนะจาคอบสมิธได้อีกครั้ง ติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ